สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า คนเก่า peebaa มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแต่ใส่ยี่มาแต่ใส่ <laughs> มาแต่นี่แหละจ้ะเนาะเมนูนี้จ้ะเนาะเพื่อนยี่อัน request มาเนาะนางไม้ใหญ่เพื่อนว่าโอ้ยนางไม้น้อยฉันอยากกินขนมจีนมาสาดถูเพื่อน request มามีเหรอยี่จะไม่จัดให้เนาะ <laughs> ยี่จัดให้จัดให้นางไม้ใหญ่ก็บอกว่าอยากดูกินขนมจีนโอเคยี่จัดให้นะมากินกันเพื่อนขนมจีนตีนไก่นะ <laughs> ตีนไก่ตีนไก่เท้ากงเท้าไก่อะไรก็ว่าไปอย่างเพื่อนจ้ะ ยี่จะบอกว่ายี่ทำโอ้โหต้มก็จะเปื่อยเพื่อนอย่ามาเมายี่นะยี่ฟันไม่ดีเนาะ <laughs> ยี่ต้องต้มนานนิดนึงน้ำเจิงนองเต็มตลิ่งเนาะ แซ่บ <laughs> นี่ผักนี้ก็จะมีผักขานะชะอมนะเพื่อนชะอมเนี่ยเนาะชะอมดิบ มีผักกาดขาวแล้วก็มีแตงกวา มีผักเกษตรเนี่ยเนาะผักเกษตรคืออะไรคะยี่ค่ะยี่ขาวเกษตรคือกระถินเนี่ยเนาะ หอมเอ่ยหอมดอกกระถินเนี่ยเนาะ โรยระรินโรยระรินไหมยี่ไม่รู้อยู่เนาะระรินไหมระรินไหม คาตึงเบาก็สิบ่ได้กินดอกยี่ว่าตีเนาะ นี่ก็ย่านมันหกนี่จ้ะเนาะโอ้ยถาดก็ยามุนตัวเนาะ นี่ขออนุญาตคลุกก่อนนะจ๊ะเพื่อนที่น่ารักของยี่เพื่อนที่น่ารักสุด น้ำจืดน้องเต็มตลิ่งนะเพื่อนนะยิ่งไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะเนี่ยเดี๋ยวเขาถึงมาก่อนมันจะ อาดลาดนะเนาะมันจะอาดลาดแล้วสิ น้ำมันเยอะเพื่อน น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะนี่เนาะต้องขยับมาทางพี <laughs> ขยับมาทางพีมาสิ ขนมจีนตะลินไก่เนาะเพื่อนจ๋าน้ำยาปลาทูนะเนี่ยน้ำยาปลาทู แซ่บไหมมายี่โอ้ยี่จะบอกว่าใส่ไปเยอะมากเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรเนาะใส่เยอะจริงๆอุ้ยถาดยี่ก็จะหมุนไปใส่ถาดกระไดเนาะถาดกระไดว่าสิ จากสิหมุนไปใส่เพื่อนขายี่ก็งงกับชีวิตเหมือนกันเลยเนาะงงกับชีวิตว่าสิ โอ้ยหนอโอ้ยหนอติ <laughs> ยี่ขออนุญาตใช้ส้อมนะเพื่อนจ๋า มันนัวไหมล่ะยี่มันนัวอยู่นะสีมันเหมือนจะไม่เผ็ดแต่ขอโทษนะคะเผ็ดมาก ข้อความยี่เข้าเหรออีกเครื่องนึง ช่องมิวสิกเนาะใครส่งอะไรมาไม่รู้เนาะ <laughs> เพื่อนมันเหมือนจะไม่เผ็ดนะแต่มันเผ็ดนะ นี่กินผักตามนะ กินกระถินอ่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ อันนี้คือชะอมนะคะที่รักจ๋า ติดฟันนะเนี่ย กินแบบผู้ดีกินยังไงล่ะแบบผู้ดีอุ้ยกินบ่ได้หรอก อันนี้คือผักกาดขาว นี่ก็กินไปพูดไปกินไปสไตล์ยี่นะเพื่อน คนข้างห้องเขาคงรำคาญยี่เนาะ <laughs> เขาเป็นน้องยี่อีกเพื่อน เขาเป็นน้องอีก <laughs> ยี่เนี่ยแก่ที่สุดแล้วในนี้เนาะ <laughs> แตงกวาเนี่ยมันน้อยใจ อร่อย <laughs> ฮะ เรากินตีนไก่หน่อยนะ อวบมากเลยเพื่อนเนี่ย โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยเนาะเนี่ยอวบอวบเนาะไม่ให้กิน แต่เนาะ แอบเห็นคนเดียวมายี่ยี่ก็แอบเห็นคนเดียวแหละยี่ขออยากกินพริกก่อนยี่อยากกิน อร่อยยี่ชอบมากเลยขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยนะ ถ้ากะทิยี่ไม่กินเดินเพื่อน นี่ไม่ค่อยถนัดน้ำยากะทิ มันเลี่ยนกินไม่ได้ มันเลี่ยนอะไร ทำไมแกงเขียวหวานกินได้แล้วยี่กินได้ค่ะ นานๆกินทีเพื่อนกินได้ ได้เลือกทำยี่ไม่ทำนะน้ำยากะทิอ่ะ <laughs> มันยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ น้ำยาป่าเนาะใส่ปลาร้าเยอะๆนะ กินอะไรก็ได้ขอให้มีปลาร้ายี่นะแซ่บทุกอย่าง <laughs> ผักชิ้นน่ะ นี่ก็นั่งเด็ดไป ดูเพื่อนไลฟ์ไปเพื่อน <laughs> เปิดเพื่อนไว้อยู่นะแต่ไม่ได้เม่น ส่งแต่สติกเกอร์ไม่ว่าจะของมาเทสคลิปนะ กินไปถาดก็หมุนไปเพื่อนจ้า <laughs> อดเอาอดเอาเด้ออดเอาเนี่ย อย่าหกก็พอจ้ะ <laughs> มันแซ่บมาก คนบนห้อง เขาต้องมีเด็กแน่เลยเพื่อนๆเขาเล่นลูกแก้วทุกวันเลยอะ เหมือนเราเล่นลูกแก้วอะ แต่ยี่มาดูใหม่ๆละ นี่ว่าเขาต้องเป็นมีเด็กอะ เด็กที่เขาเล่นอะไรแบบนี้นะ นี่ก็มีหลานเนาะนี่ก็เข้าใจชีวิตเด็กนะ เด็กเขาก็จะเล่นของเขาอะ ยังไม่ทันกินอัน ข้าวไก่เนาะตีนไก่ มีจะเห็นได้ไหมที่ยี่ทำคลิปอันนั้นน่ะต้มตีนไก่อะ ต้มซุปเปอร์ต้มตีนไก่ใบอันอย่างก็ผักติ้วนะ ตอนนั้นยี่มาเห็นไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่ายี่ขึ้นไปดึงฟันมาโอ้คลิปนั้นทุลักทุเลมากเลยยี่ก็เลยไม่ได้เอาคลิปลงคลิปกินมาลงเนาะคือมันไม่ได้ไงเพื่อน นี่เพิ่งไปดึงฟันมาเนาะไปเห็นไก่มันก็ไม่ใช่ละ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ดึงมายังไม่ถึงอาทิตย์เอ้ยไม่ถึง2 อาทิตย์อะ ทำยังไงได้ล่ะความอยากของคนมันไม่เคยปราณีเพื่อน <laughs> ไปดึงก็ดึงสีฟันนะ <laughs> ดึงก็ดึงไปสิดึงก็ดึงไปสิฟันน่ะก็จะกินแต่เนาะจะกิน แต่ว่าไม่ค่อยเจ็บปานใดเพื่อน หรือว่ายี่ชินชากับความเจ็บนี้เดี๋ยวก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ชินชากับความเจ็บเป็นไง <laughs> ดึงไปก็ขำไปนะ <laughs> นี่อยากยกเท้าอันยกตีนไก่มาเทะดิเนาะ <laughs> ทำไม่ได้ไงเพื่อน นี่ต้มจนเปื่อยหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหม ต้มจนเปื่อย <laughs> แต่จริงๆนะ เดี๋ยวเราเอาเหล็กออกก่อนนะ เซฟนะ จัดเต็มนะ ประมาณเกือบปีเพื่อน คิดว่านะ นี่นะกินช้าเป็นคนที่กินช้าจัง ไม่เผ็ดแต่อร่อยอะเผ็ดบดพอดีนะ เพื่อนจ๋าถึงยี่ไม่ทำคลิปนะยี่ก็ทำกับข้าวกินเองเนาะ ไม่ได้ว่าทำอร่อยหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือทำเองมันถูกปากเรา มันอาจจะอร่อยสำหรับ ไม่อร่อยสำหรับคนอื่น มันอร่อยสำหรับเราอะ <laughs> รสชาติมันจะเข้มข้นนะ ไม่ชอบกินอะ <laughs> มันกะถูกกะปริมาณได้ไง น้ำลายยืดเหยื่ออีกเหลืออีกนิดนึง เอ้ย เห็นไหม ติดนู่นติดนี่เนาะ กินไก่ก็ว่าไปเนาะ ถ้ายี่มันนั่งกินแบบสุภาพสุภาพ <laughs> ยี่ติดคลิปไว้ก่อน ติดคลิปอันสุภาพนะไว้สองคลิปเลย <laughs> อยากเห็นอยู่ตีนไก่นะไปแอบเห็นคนเดียวแหละ ถ้าจะกินจะกินหมดนะเพื่อน เนี่ยหมดถาดนี้ก็จะลาไปเนาะ ไปกินต่ออีกถาดหนึ่ง เสร็จ เช็ดปากก่อน โอ้ย คลิปนี้เพื่อนางไม้ใหญ่เนี่ย นางไม้ใหญ่ไม่ขอยี่ไม่จัดให้นะคลิปนี้นะ <laughs> นางไม้ใหญ่เป็นแบบ <laughs> นางไม้ใหญ่เป็นเพื่อนยี่เอง เพื่อนขอมาจัดให้เนาะ นะ แถมตีนไก่ให้เพื่อนด้วยหนึ่งตีนจนเพื่อน <laughs> หนึ่งตีนนะ แถมจ้ะเนาะ เท้าไก่มันมีคอลลาเจนนะเพื่อน คอลลาเจนสูงมากนะ สูงจริงๆ เดี๋ยวขอกินผักคาก่อนจากต้นเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวก็สิลาไปกับอันยังสิละ เนี่ยไม่ชอบกินพริก พริกอะไรยี่ พริกยี่ตำลงไปนั่นแหละเนี่ย ยี่กินได้นะ น่ะ ชอบเผ็ดๆ เท้าไก่เป็นปะ ตีนไก่นั่นแหละ <laughs> เห็นตีนไก่จากเท้าก่อนจังไป ตักมาสี่เท้า กินไปเท้าเดียวสองเท้าส่ำนั้นละจ้ะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็หมดไปถาดหนึ่งแล้วนะ หมดแล้ว เหลือแต่ตีนไก่น่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาขนมจีนมาใส่อีก <laughs> นี่ยังไม่อิ่มหรอกเพื่อนๆ นี่กินเก่ง แซ่บหลาย ขออยากกินน้ำก่อนกันเนาะ กินน้ำแล้วก็สิลาไปหรือไปกินต่อนี่เนาะ ตอนนี้ผักกระถินติดฟัน <laughs> จ้า เพื่อนจ๋า ยี่ขอจบคลิปการกินอัน ขนมจีนน้ำยาป่า ปลาทูตีนไก่ส่ำนี้เด้อจ้า ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ติดตาม peebaa ที่เดินติดตามกับเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จึงพ้อกับยี่ใหม่อยู่เนาะ ลาไป ลาไป ไปอาบกินก่อน